ยาเมาเหนือกว่าซาร่ากูจะบ้าไอ้น้องมึงจะดราม่ากันทำไม พี่ก็บอกแล้วว่า นี่คือทีมที่ดีที่สุดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่พี่จัดเอง อีกอย่างมันก็มีทั้งสองคนทั้งซาร่าทั้งยาเมา แต่ที่พี่เลือกเอาซาร่าเป็นตัวจริงก่อนเนี่ยเพราะฤดูกาลเนี้ยสถิติส่วนตัวหรือการมีส่วนร่วมในทีมเนี่ยเนี่ยครับผมดูสถิติเลยนะเออซาร่าดีกว่ายาเมาชัดเจนครับผมและมันก็ยังมีคนถามอีกนะว่าถ้าซาร่าเหนือกว่ายาเมาในฤดูกาลเนี้ยทำไมยาเมาได้เป็นตัวเต็งบัลลงดอร์ล่ะครับ บัลลงดอร์เนี่ยมันไม่ใช่เอาเฉพาะสถิติส่วนตัวไงน้อง มันเอาผลงานสโมสรผลงานของทีมด้วยฤดูกาลเนี้ยบาซ่าได้ไปสามถ้วย ส่วนลิเวอร์พูลได้ไปหนึ่งถ้วย บาซ่าก็เลยเป็นตัวเต็งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วน้อง และยังบอกอีกนะว่ายาเมาเนี่ยทั้งเลี้ยงทั้งจ่ายทั้งยิงมีความสำคัญในเกมเยอะกว่าซาร่าในช่วงหลังๆเนี่ยเลี้ยงก็ไม่ผ่าน อันนี้พี่เถียงเลยนะครับผมคือฟุตบอลน่ะมันมีจังหวะผิดพลาดกันได้ทุกเกมแหละ ช่วงหลังๆในซาร่าอาจจะเล่นไม่ออกนะครับผมแต่ภาพรวมทั้งฤดูกาลเนี่ยยังไงซาร่าก็ยังเหนือกว่ายาเมาครับน้องและอีกอย่างนะมาตรฐานของทั้งสองลีกเนี่ยมันก็ต่างกัน จังหวะที่เราเห็นลามีนยาเมาเลี้ยงได้ง่ายทำประตูได้สวยเนี่ยถ้าย้ายมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยโอกาสนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นยากก็ได้ เพราะฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกเนี่ยจังหวะมันเร็วมันแรงแล้วมาตรฐานกองหลังแต่ละทีมเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันไม่ได้ห่างกันมาก ผมพูดแบบเป็นกลางเลยนะ ผมไม่ใช่ทั้งแฟนลิเวอร์พูลไม่ใช่ทั้งแฟนบาร์ซ่านะ อนาคตเนี่ยเจ้าหนูรามินยาเมาเนี่ยอาจจะเก่งหรือเหนือกว่าซาร่าเยอะก็ได้ครับผมเพราะว่าในวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด เนี่ยทำได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอด แต่ในฤดูกาลนี้ครับผมสถิติโดยรวมภาพรวมเนี่ยซาร่าเนี่ยยังไงก็ยังเหนือกว่าลามินยาเมาครับ